아우. 아우.
하나, 둘, 셋. 다!
오, so good.
오케이, 먹자.
밥 먹자.
잘 먹겠습니다.
그러니까 많이 먹어. 어우.
<laughs> 러브샷.
전기요.
정겨워.
이렇게. 와. 음. 진짜 맛있다. 이건 불향, fire smell.
음.
음. New 족발.
와.
막국수 같이 먹어.
음.
음. 음. Sorry. 이거 롱이 타이 태국말로 뭐야?
ยาว
야오.
ยาวมาก
야오 망마. 알로이 망마. 진짜 맛있다. 왔어 누구?
없어.
응? 누구 왔어?
몰라. 있어?
좋아.
음.
음. I think 틱톡 라이브 더 좋아. 저번에 가게보다 더 맛있어.
진짜?
New shop.
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ 어.
나도. 그 뭐야?
여기 뭐야?
바보야. 띵동 걸. 저 있다.
이거 어떻게?
조금 핫소스.
음,
소스.
맞아.
배부르면 이거.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง สุขุสุคน ขาหมู 이거ขาหมูจกไผ่
ขาหมู
อืม จกไผ่ขาหมู
กินขาหมู 같이. 같이가 뭐야?
ด้วยกัน
응? ด้วยกัน
อืม กินขาหมูด้วยกันครับโอเค
응.
กินขาหมู
กินขาหมู
ด้วยกันครับ
ด้วยกันครับ
ไม่ใช่หรอ
กินขาหมูด้วยกันครับ
ว้าว 잘했어
맞아? 오. ด้วยกัน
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 ด้วยกันครับ
ด้วยกันครับ
맞아요.
So good.
진짜?
So good skin.
Never. ว่าเจะของเราเก่งสัตว์พี่น้อง
응, 다 어디 갔어?
응?
다 먹었어.
오빠 다 먹어.
진짜 빨리 먹었다.
배고파?
응. 오늘 일 힘들었다니까?
어제도 오빠 힘들어.
어제는 진짜 힘들어.
응, 힘들었어.
오늘 조금 힘들어.
진짜?
괜찮아.
어? 지금 lekki 먹어 왜 여기 거기서 싸우지?
배고파?
กินข้าวอยู่ท้องกะห้องจนจนโอป้าหัวเราะสิบ่หัวอีหยังหรอกสิบ่หัวอีหยังเย็นหล่อน
양젤로?양 젤로 아닌데?
อะไร อะไรอะไร
아, 양젤은 뭐였지? 럭키 맘이 양계 했나? 했잖아.
มาค่ะมากินด้วยกัน
이거 지금.
อ่ะ because just look 요 배고파
음. 일로 와, 같이 먹어.
มากินด้วยกันสนุกป่ะ
ด้วยกัน
ด้วยกันมากินด้วยกัน
응?
มากินด้วยกัน
มากินด้วยกัน
อืม
ครับ
โอ้
ครับ 음.
อยู่เกาหลีค่ะตอนนี้อยู่เกาหลีมาเกาหลีแล้วค่ะ
뭐래?
อ่า She said lekki 지금 살고 있어? 그래.
어, no.
음, 저 lekki 아니 lekki 코리아 있어.
음. 너는 태국에 있어? 있냐고.
아, 맞아 요.
아, 진짜?
오빠, 오빠도 살고 있어, 지금.
뭔 말이야?
페트 달고만.
You. <laughs> 여기, 여기 블랙. Because of many find mushroom.
โอป้าบอกว่าไปหาเห็ดมากกว่าจะมาเกาหลีได้ดำหมดแกวะไปหาเห็ดกลับบ้านกลับบ้านไปหาเห็ดได้พี่น้อง ไปหาเห็ดจนโอป้าอันพ่อเทเด็กก็ว่า เอ้าเธออั่นไปเฮ็ดอีหยังมาคือดำคักแท้ซั่นฉันว่าเป็นชาวเคนยาซั่นดำคักหลาย
음.
อันนี้ไข้เนี่ยกักตัวมาสองอาทิตย์แล้ว กี่เดือนแล้วครับพี่เล็กห้าเดือนแล้วค่ะห้าเดือนแล้วห้าเดือนกำลังจะเข้าห้าเดือนสัปดาห์หน้ามั้งห้าเดือน
응?
우리 baby
응.
how old 지금
아, 누구야? How can know?
lekki 어 동생 in Facebook도 있어 여기 도 있어 응, 같 이
아, 진 짜? 어. 동생이야?
응, 동생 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 아 동생 이거 picture picture 해
음, 이거?
어 저기
음.
เออบอกว่ามาเป็นคนวาดให้ รู้หรือยังคะว่าพี่เล็กชาลียังยังไม่รู้เลยค่ะ
굿 스키 야.
รอออกจากกักตัวก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปโรงพยาบาลเลยหรือว่าจะรอยื่นยื่นวีซ่าก่อนถึงจะไปไปตรวจ จริง ๆ แล้วนะใจนะอยากไปตรวจตั้งแต่ก่อนที่จะมา แต่ว่ามันยากกับเดินเรื่องเอกสารก็เลยบ่มีเวลาไปโรงพยาบาลเลย
아,
ไวมาก อีกแค่ไม่กี่เดือนจะได้เห็นหน้าแล้ว อย่าพึ่งออกมา <laughs> อย่าพึ่งดีกว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลย ยังยังบางวันยังลืมตัวว่าตัวเองท้องเลยอ่ะ Sometimes they forget you baby is so sometimes
아.
<laughs> 진짜로
Only thinking it.
<laughs> โอป้าบอกว่าคิดคิดอยู่เรื่องเดียวที่จำได้ก็คือ เรื่องกินโอป้าบอก ไปโรงพยาบาลตรวจก่อน ค่อยยื่นบีโอเคค่ะอ๋อ lekki 동생 teaching about first 먼저 hospital 가 음.
왜?
lekki 동생도 지금 베, baby 있어.
음.
음. So cute,
Thank you.
so cute. 진호.
음.
I will I will give you later.
오케이.
Picture. So cute 이렇게. And look is so big.
똥똥.
맞아요. Cutie guy.
몇 살이야?
응?
몇 살? 나이.
น้องน้องมาอายุเท่าไหร่คะโอป้าถามอ่ะ애기 애기 one year maybe
아, 음.
เออ so cute and so white skin.
음.
음, 좋아.
와이스킨이야?
음. Half Thai half Korea.
음, 나 지금 코리아야?
어, 지금 코리아 있 어.
음, 어디에 있어?
โอ้โหน้องมาโอป้าถามว่าอยู่ไหนคะ Why 오빠 같이 lekki 가 Go to meet.
lekki Thai friend야?
음, Thai friend.
어디?
Just uh, we come to Korea and we meet in Facebook.
아, 페이스북.
음,
페이스북 friend야?
음.
어디 살아?
เอ้า Baby just ten months.
음.
ten months and lekki 동생 just 이십사 year.
음.
Um 아유, 전주 지금 전주 살아 있어.
전주에 있어?
아, 우리 우 리 언니 있어.
음. 음.
พี่สาวป้าก็อยู่นั้น มาเที่ยวครับ ใกล้อ่ะ อ่าฮันบกเนี่ยฮันบก
아, 진짜?
Remember?
응.
อืมพี่ก็ไปสองครั้งแล้วสองสามครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นไปไปไปเล่นด้วยดิอยากไปเล่นกับจินโฮอืมจอนจู 있어
응.
คือกินเร็วมากอะแป๊บเดียวหมดเลยอะกินก็น่าอร่อยมาก ต้องดูต้องดูโอป้ากินนะนางกินแต่ไม่หายใจนึกออกไหมมากุกซูอะครั้งเดียวอะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดกัดก่อนเหมือนเรานะ คืออันนี้ยังจะไม่ใจยาวไงหยุดแล้วกัดแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนางอะขี้มาเท่าไหร่กรูดเข้าไปหมดเลย เข้าไปหมด
왜?
โอป้าเลกี้ยูโฮอีพู so long เลกี้กึบ
응.
and lekki stop but โอป้า never stop just กรูด
Water Sam.
<laughs> กินเหมือนน้ำเลยโอป้าบอกโอป้าก็ท้องเหมือนกันนะ
Have a baby?
เออ
Two baby?
มีลูกสองคน <laughs> มีลูกสองคนโอป้าโอป้าท้องหนึ่งคนพี่ท้องหนึ่งคนไม่ใช่
맞아. I have baby.
หน้าตามันกวนตีนมากเลยอะโอป้าไทฟูนโมกุชิปอ
오빠? 어, 여기 가자, 식당. 내일.
อืม어디야
여기. 니어.
อ๋อโอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปกินอาหารไทยชวนไปร้านอาหารไทยจ่ายล่าสุดโบโมโกชิปอ
오빠? 팟카파오, 모쌉.
โอ้อยากกินผัดกะเพราจ้าผัดกะเพรา
그거 있잖아. 파스유?
ผัดซีอิ๊วผัดไทยอันเนี้ย
그 밥 뭐지, 밥?
ข้าวผัด
카우파, 응. 카우파 먹을.
โอ้ย
왜?
โอเค알았어
lekki 안 해주잖아.
อืมบอกว่าพี่ไม่ทำบอกว่านี่ไม่ทำไม่ทำให้กินก็เลยอยากกินพรุ่งนี้ก็เลยจะไปร้านอาหารพรุ่งนี้ออกกักตัวพอดีไง ส้มตำอะนางก็ไม่กินต้อง
조금 먹어 조 금.
แต่ถ้าเป็นแบบตำไทยที่แบบว่าหวานเปรี้ยวหวานนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แบบรสไม่จัดอะนางจะกิน
저번에 서울 쏨땀은 맛있었어.
เออผมต้องบอกว่าส้มตำอยู่โซลอร่อย
lekki lekki cooking 쏨땀 맛없.
<laughs> บอกว่าพี่ตำส้มตำไม่อร่อย
거, 컴
ขมเหรอ
컴라
ขม
컴
<laughs>
fish sauce so 많아.
อ่าเค็ม
김, 어, 김.
อืม เออบอกว่าพี่ตำส้มตำเค็มก็ต้องใส่ปลาร้าไหมมันไม่ชอบปลาร้าไง
So what?
กวนตีนกวนตีนมากเลยดูหน้ามันวะกวนตีน
건띵.
อืม
꼼띵이 뭐였지?
ตกเทจะจึงหนา
아, 맞아요. 건띵.
ร้านอาหารแถวโซลทำสไตล์ใช่ทำสไตล์เกาหลีจริงๆแล้วก็
이게 왜 헤어 없어?
<laughs>
여기
แต่มันไม่มีผม
왜 헤어 없 어?
โอ้ โหว่าทำไมตรงนี้ไม่มีผมกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
How old are you?
<laughs> เว
이거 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 사십
เหมือนคนอายุสี่สิบ
forty year old.
มึงปากปากแบบบูลลี่มากเลยอ่ะปากเหมือนปากร้ายมาก
땡 땡 땡. 알았어.
ปากร้ายอ่ะใช่แล้วป้าก็ชอบไปกินตอนนั้นอะไปไปแล้วนางก็ไปเนี่ยก็เลยลองสั่งตำไทยแบบโซอะเออมันทำสไตล์สไตล์แบบรสชาติอ่อนๆจืดๆแต่ถ้าเรากินเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่อร่อยนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือสุดฤทธิ์กินแบบข้าวผัดส้มตำแบบอาหารบ้านเราเลยอะแต่มันรสชาติมันไม่ใช่ไง
아, 배불러. 다 먹었어.
จ้ะอืมชัวร์มันกินหมดจริงอะดูอะหมดจริงเหลือแต่กระดูกจากเนื้อเต็มนี่นะทุกคนป้ากินหมดเลยนี่ก็กินแต่ว่าไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นไงป้า헤어폰 주세요 이거는 여기 헤어폰 주세요. 이거도 갓.